สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ๊ยอะไร
เขาโคตรกันเลย
<laughs> สวัสดีค่ะเจคนเลนค่ะวันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนี่อีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วก็อยู่กับเชฟพิกระทะลวก
อยู่กับใคร
ตลกอ่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับเอแคร์ค่ะ
มาทำไมเนี่ยมาทำอะไรในรายการนี้
โจทย์ของเธอคือ
รายการนี้ไม่เคยขึ้นข้างล่างว่าห้ามแขกรับเชิญมาฉันมาได้
ห้ามนะคะ
ไม่เคยขึ้นค่ะ
ขึ้นตัวเล็กๆแต่เป็นใส
ไม่มีค่ะฮัลโหลไม่มีค่ะวันนี้แขกจะมาเป็นแขกจ้า
อ่ะ
เออไม่เพราะวันนี้เราจะทำหมด3เมนู
ว้าย
ตกใจอะไร
ไม่บอก ว่าทำแค่สามถ้ารู้ว่าสามจะไม่มานึกว่าทำสี่
ไม่ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยฉันจะทำเมนูเดียวแล้วก็กินกันไปแล้วก็บ่นกันไปแต่ว่าวันนี้ทำสามเมนูก็เลยต้องบอกว่าอุ้ยต้องหาสักคนนึงแหละที่แบบว่ามากินแล้วแบบว่า
ใช่ มาช่วยแจ ม
ชมได้
และจะเป็นใครไม่ได้ที่จะเอาทุกอย่างลงไปอยู่ในนี้
ชาวเดอร์นั่นเอง ชาวเดอร์กินได้อีกชาวเดอร์กินได้อีก
จะทำเป็นเล่นเอาแล้วนี่ทำอะไรกันบ้าง
เมนูวันนี้นะคะจะท้าประลองเชฟวินิดหนึ่งเพราะว่าปกติ
วาย
หาประลองอะไรไม่เห็นยากเลย
แล้วอะ ทำเมนูเดียวก็เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงแล้ววันนี้ก็คือมีจับเวลาด้วย
โอ้
วันนี้ฉันจะบอกให้นะว่าแกอย่าใช้คำว่าท้าประลองเพราะว่า
เป็นมันตีเลยอ่ะ
อะไรเชฟ
ชีส <laughs> และหยุดกินดิ
ไม่รู้ว่าคือสีองโด กินหมดถุงเท้าห้องคอมอ่ะ คาบบ่ายบอต้นอ่ะ
โอ๊ย
แกหยุดดิ
ไม่มาเต้น
โอ๊ย
อุบาท
แกมาดูเราห้องคอมจริง
อะไรอุบาทมาก
มึงเหม็นมากเลยอะไรที่สุดจริงปะ
หยุดเดี๋ยวนี้
กูนึกว่าหัวใจโป๊
มึงดมเหอะเก่งแบบถุงเท้าแล้วเวลาเรียนวิชาห้องคอม
มึงมันคือชีสมันคือการหมักยีสต์มา มึงหยุดดิ
น่ากินมากค่ะ
เอางี้เอางี้3เมนูวันนี้จะทำอะไรบ้าง
สามเมนูวันนี้นะทำสเต็กขนมปังแล้วก็ไข่
อะไร
อะไรสามเมนูวันนี้เราจะได้ทำ
3เมนูวันนี้นะคะเราจะทำเป็นสเต็กบาร์บีคิวแล้วก็ขนมปังไข่ชีสนั่นเองค่ะ
แต่ว่าวิธีทำไม่ยากเราใช้แค่เครื่องนี้เครื่องเดียวทำทั้ง3เมนูนี้เลย
เวอร์เครื่องจะทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่เลย TJean Multifunctional Griller
ออกเสียงซิเรียนภาษาอังกฤษมา
ทีจีนมันคือ
ไม่ใช่
ทีอะไร
ที่จี
TG ค่ะโผซิง
<laughs>
ไปแปลกันเอาเองนะ
ทีจีอะไร
Multifunctional Killer
โอ้เห็นไหมล่ะบอกแล้วไอ้แค่เรียนภาษาอังกฤษมา
แข็งแกร่ง
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ใจไกล ไม่ต้องบอกว่าวันนี้มันวิธีทำเนี่ยค่อนข้างไม่ซับซ้อนแล้วก็ใช้เครื่องนี้ทำได้ทั้ง3เมนูนี้เลยง่ายมาก
อ้าว
เลิศ
ไม่ใช่วิถ้าทำในบ้านพี่นัดด่าหรือเปล่าบาร์บีคิวควันเฟิน
อะไร
มันเหม็นนะบาร์บีคิวอ่ะอุบาท
กลบ
ฉันจะบอกให้นะเขาเป็น multifunction สามารถแบบเก็บควันเก็บกลิ่นได้ด้วย
ไม่เขามีการวิวัฒนาการเปลี่ยนเครื่องมานู่นนี่นั่นโน่นอะไรคือรุ่นใหม่ล่าสุด
น่าใช้มากดังมากใน TikTok ตอนนี้
ใช่
เอาจริงๆแบรนด์เนี้ยหลายๆคนเนี่ยแบบอุ้ยแบรนด์อะไรอะไรเงี้ยไม่เคยได้ยินมาก่อนจริงๆเขาเป็นพันธมิตรหลักนะคะกับ Panasonic แล้วก็ Sharp แล้วก็แบรนด์อื่นอีก
อ๋อ
อ๋อน่าคาดว่าน่าจะใช้โรงงานเดียวกันดังนั้นการัน่ตีได้เลยว่าคุณภาพเนี่ยใช้ได้
ใช
เอาจริงนะเขามีสต็อกแน่นมาก ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์นะ แล้วก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าของเขาคือฟังก์ชันแน่นมาก
ใช่
อ๋อ
รับรองว่าใช้แล้วปลอดภัยใช้งานได้ไม่ระเบิด
และอันเนี้ยคือเห็นหน้าตาแบบเนี้ยไม่ต้องรอนานนะ เพราะว่ามีสต็อกในไทยด้วยแล้วรับประกันนาน1 ปี
วายแรงมาก
มึงแรงสุดเลยค่ะ ซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
เออหาซื้อยากนะของแบบเนี้ย
เออ
เขามีขายในแพลตฟอร์ม Shopee Lazada ต่างๆ นานานะคะ ทางออนไลน์เดี๋ยวแปะไว้ให้ แล้วก็ใต้ description ก็จะมีแบบลิงก์ให้กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้
อืม
เห็นหน้าตาแบบนี้ราคาไม่แพงนะจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันว่าอย่างต่ำน่าจะแบบ5,000
อุ้ยวิ
3,000อะ
ฟังราคาแล้วจะตกใจเครื่องนี้นะคะ บอกเลยว่ามาด้วยกัน 3 โหมด ย่างบาร์บีคิวแล้วก็อบกับราคาหลักพันเขาคิดมาแล้ว อย่างแนนเป็นคนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งเอแคร์ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่ง
เออ
แล้ววิเนี่ยเป็นเชฟปกติเนี่ยเครื่องใหญ่โตโมโหลานเนี่ยแบบฟังก์ชันเยอะแยะมากมายตัวนู้นตัวนี้เยอะถ้าเกิดได้เครื่อง
โอ้
TJean เครื่องนี้ไปนะคะเขาก็จะมีหมด3โหมดแล้วก็หมุนได้เลยปักปักปักตามโหมดที่เราต้องการเลย
รอรอรอ
จับเวลาแล้วก็ทำได้เลย ไม่ต้องรออะไรมากมายไม่ต้องขั้นตอนยาก
อ๋อนี่ไงมีจริงด้วยมี grill pan บาร์บีคิวแล้วก็ baking
เออ เห็นไหมล่ะ
สามโหมด
แต่อันนี้จะมาท้าเชฟวีทำหน่อย3เมนูในเครื่องนี้ให้ดูหน่อย
โอ้โหถ้าเขาการันตีมาว่าใช้ง่ายใช้ดีขนาดนี้ไงก็ทำได้เอแคยังทำได้เลย
ใช่
และเห็นอย่างนี้นะ นี่ได้เครื่องใช่ไหม ได้ฟอยล์นะ นี่ ได้ไม้เสียบบาร์บีคิวนี่กินได้ทั้งหมู่บ้าน มีทัพพีนะ แล้วก็มีถาดนี้นะคะ แล้วก็ของที่อยู่ในเครื่องนี้อีกมากมาย บอกเลยว่ามาในราคา 1,999 บาท
อึ้งกิมจีมากนี่พูดเลยว่านี่อึ้งกิมจีคือถูกเกิน
ราคาเบา ราคาน่ารักเข้าถึงได้ง่าย
อืม
แล้วก็บอกเลยว่าฟังก์ชันครบเครื่อง มาเจวิจะทำให้ดูละ มา
เดี๋ยวฉันขออนุญาต warm เตาก่อนเลยดีกว่า
เปิดเลย เปิดเลย เปิดเตา
ขออนุญาต warm เตานะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเลือกเป็นโหมดบาร์บีคิวก่อนเพราะบาร์บีคิวเนี่ยจะอะไร
เครื่องร้อนเร็วมาก เมื่อกี้ warm แป๊บเดียวไม่หรอ
อุ๊ย ร้อนมาก
อยากกินบาร์บีคิวอะไรแค่วันนี้
ตัวแม่
<laughs>
ตัวแม่บาร์บีคิวที่อะไรตัวแม่ <laughs> เอามาช่วยกันทำมาหากินหน่อย อันดับแรกเราใส่นี่
เลิศมาก
แกเคยกินในนี้เปล่าบาร์บีคิวแบบว่าตามแบบตลาดนัดอะเขาก็ใส่สับปะรดไปข้างล่างอย่างนี้
ฉันชอบมาก
น่ากินมากเห็นหมักเลย
ช่วยกันทำมาหากินค่ะอีนี่ก็ถามโอ้โหตายไม่ทำอะไรเลยพูดอย่างเดียวเลย
เออเออ เยนแนนทำให้น่ากินเลยอ่ะ
เอากุ้งไว้บนสุดได้ปะ
จุกๆอยู่แล้วไม่เยอะไม่เยอะทำอย่างนี้ทำเป็นไหมเนี่ยอุ้ยน่ากินมา
มัน
ของ
ก
ยาวกว่าเครื่องเปล่า
มึงแน่นมาก
ใส่หอมหัวใหญ่ได้นะเอาหอมมามันต้องขั้นๆกันปะ
ใช่ค่ะ
ทีมงานขี้บังคับมากให้กูใส่แต่ผัก
เออ
แล้วต้องเสียบกี่ไม้เนี่ยไม้เขาให้มาเนี่ยกินได้ทั้งหมู่บ้าน
อีดอกมึงต้องเสียบอย่างนี้เพราะว่าเวลามะเขือเทศเวลามันโดนความร้อนเนี่ยตรงนี้มันเปื่อยแล้วมันหลุด
อ๋อ ทำเป็นไม่ทำให้มันเสร็จไปละ
เออใช้คนอื่นอยู่ได้
กูเห็นเสร็จแล้วแน่นั่งจิ้มนั่งอะไรอยู่ อีกคนนึงก็ไม่ทำพูดนั่งมองนั่ง
เออ อะไรเขาห้ามทำ
มาเพื่ออะไรมาเพื่ออะไร
กิน
ก็รอกินอย่างเดียว
แล้วก็มีผักมีอะไรด้วยแอมผักแอมผักอะไร
มึงกินละกันนะที่อามีผักอ่ะ
นี่ไอแคร์ไม่ได้มานานแล้วนะกินไปอย่าบ่น
ใช่เทปล่าสุดคือหม่าล่าปิ้งย่างนี่แหละ
เทปล่าสุดคือกินหม่าล่าปิ้งย่างนี่แหละ พูดตามทำไม ล่าสุดหม่าล่าปิ้งย่างค่ะกินไปอย่าบ่น
กินไปอย่าบ่น เมื่อไหร่จะเริ่มย่าง
ย่างอะไรย่างมึงจะกระโพด
อย่าบ่น
ฮะ
แล้วเป็นเทปในตำนานนะตอนนี้เกือบล้านวิวแล้วนะ
เลิศมาก
เพราะว่าเอแคร์กินท่ากระต่าย เหมือนกระต่ายเลยอะเมื่อกี้
ใครอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะเสียบให้เสร็จเอแคร์มัวแต่พูดอยู่นั่นแหละ
นี่บาร์บีคิวแล้วกับเราต้องย่างปะ แล้วควันไม่ลืมบ้านเลยเหรอเนี่ย
ไม่เยอะจ้ะเพราะว่าเขาเป็นแบบไร้ควันจ้ะอุ๊ยอะไรอะ
ไรได้ยังไงอ่ะ
เอออะไรได้ยังไง
เป็นนวัตกรรมของเขา
อีดอกเสียบแนวเนี้ยทุเรศเหมือน
แล้วกุ้งหดอ่ะ
อุบาทมาใหม่นี้เลยตะขาบ
โอ้โห
ตะขาบข้าวสารน่ะ
อีดอก
อีกอันก็ทำอีกแบบ
ตะขาบไหมจ้าตะขาบมันแปลกจ้า
เยันแน่เขาเสียบเยี่ยอะไรดีห่วงอีดอก
อีแนนเขาเขียนบาร์บีคิวแล้วไม่ได้ทำตำน้ำพริกอีดอก
มึงแดกแล้วกันไหมเนี่ยเป็นไรใครกิน
อันนี้ขายน้ำพริกค่ะ
เป็น feel แบบมังสวิรัช
นี่มังสวิรัติมีไม้นี้ให้มึงค่ะบรอกโคลีวิตามินซีจุกๆนะฮะ
อ่ะ
และเสร็จแล้วหลังจากที่เราร่วมมือกันเสียบอย่างสมานฉันท์
เลิศมาก
ได้มาทั้งหมด14อย่าง14 ไม้
14 ไม้ลงเลยก็แค่เปิดฝาอย่างนี้
วิ
มันง่ายมากเลยเว้ยแก
ใส่ลงไปแล้ว
อุ้ยมันลงล็อกเลยเนาะพี่แนน
ใส่ลงไปเลย
เอางี้นะคือเขาคิดมาแล้วจ้าว่าเป็นการลงรูลงรูลงรูเป็น
เออ
feel บาร์บีคิวโดยแท้จริง
น่ากินมากผมใส่เครื่องหลายตังค์มั้งเนี่ย
และอันเนี้ยเขาจำลองมาจากเตาถ่านนะ
เออ
คือเตาถ่านปกติแล้วมันจะร้อนบ้างไม่ร้อนบ้างถ่านมันจะไม่สม่ำเสมอทั่วแต่อันนี้คือความร้อนสม่ำเสมอทั่วถึงกันเลยจ้า
เออ
อุ้ยแกแต่ว่ามันง่ายดายมากเลยอ่ะแบบ
เลิศอ่ะ
มันดีมากเลยอ่ะน่าซื้อไว้ติดบ้านเนาะ
ต้องมีติดบ้านเป็น feel แบบกินแกล้งๆกับคุณแฟนในคอนโดได้หมดบางทีแบบเรามี
ไม่มีแฟนค่ะกินคนเดียวได้ไหม
feel
แล้วทำไมไม่มีแฟนวะสวยขนาดเนี้ยเสียขนาดเนี้ย
เออ แต่เอาจริงๆนะโหมดบาร์บีคิวกับโหมดอบอ่ะเขามาพร้อมฟังก์ชันอ่ะปรุงอาหารหมด
อุ้ยสุกไวมาก
5แบบ
ยังไงพี่แนน
อุ่นบาร์บีคิวปรุงอาหารปิ้งทอดแล้วก็ย่าง
อ
โอ้โหื
ม
บอกเลยนะยังไม่มีเจ้าไหนทำคือเจ้านี้นะ TJean นะคะ functional ครบมาก
เออน่าใช้อ่ะ
กูว่ามันหมุนได้เว้ย
มันหมุนได้ใช่
แต่อะไรรู้ปะ มันติดอันนี้
วายแรงมาก
ใช่หรอ เฮ้ยเขาทำมาเพื่อเป็นบาร์บีคิวจริงด้วยอ่ะ
อุ้ย
นางโบนะมีมือใครมาช่วยปะเนี่ยอีวีมึงเรียกกูมงกูมารมาปะเนี่ย
ง่ายดายมากง่ายดายมากเจ้อยู่บ้านคนเดียวก็กินได้ค่ะไม่ต้องมีแฟน
โอ้ยเลิศอ่ะมันหมุนเองเลยเนาะ
เฮ้ยแกมันดีมาก
ดีมาก
ไม่แล้วถ้ามันหมุนอย่างเงี้ยมันสามารถคุมความร้อนได้สุกทั่วถึงกันพี่แนนปังมาก
ก็บอกแล้วว่าอันเนี้ยเขาอิงจำลองมาจากเตาถ่าน
ใช่ เลิศวรพงษ์มาก
นามสกุลกู
ลดมากเลยอ่ะแกแบบนี้เราก็สามารถทำได้พร้อมกันทีเดียวละหลายๆเมนูเลยเนาะ
นี่แล้วก็เราปิดอย่างนี้นะก็จะเพิ่มความสุกเร็วขึ้นนี่
เออ ใช
เออ่ แล้วนี่ไม่ได้ย่างได้แบบนี้เดียวนะคะนี่
ข้างล่างอีก
มีข้างล่างอีกค่ะอ๋อมันเชื่อมกับข้างบนอย่างนี้
อุ้ย
ใช่มันมีกลไก
อ่ะเร็วๆ
หุ
นี่
รีบ
ยสะดวกสบายมากเลยอ่ะ
เราก็เอากุ้งไว้ข้างล่าง
และเนี่ยนะฉันชอบตรงที่ว่าตรงเนี้ยเป็นกระจกใส
เออ
ก็เลยเห็นของข้างในได้ว่าเออสุกยังไม่สุกยังหรืออะไรยังไงเพราะบางทีเราแบบปิดแล้วก็เดินไปล้างมือเตรียมอาหารมื้อต่อไปหรือจะเป็นเซตจานรออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแก
เออ เออ
ฉันซื้อแล้วฉันจะเตรียมทำให้คุณแฟน
ไม่แล้วงงมากว่านี่ย่างมาเกือบ5 นาทีเลยไม่มีควันสักแอะเลยงงเนาะ
นี่ไอ้แค่ดูนะนี่ด้ามจับเขาทำมา
เออ สงสัยร้อนน่าดูเลยน่ะ
ป้องกันความร้อนค่ะคือเครื่องเขาร้อนแต่ด้ามจับไม่ร้อนนี่นี่นี่อังเลยนี่นี่นี่
หรอ เลิศมาก
ไม่เป็นไรเลย
กุ้งคือเรากุ้งไม้สุดท้ายแกไม่หมุนหรอกค่ะติดหางติดอะไรช่ำ
ข้างล่าง
จบ
หมุนจ้า
นี่อะ
อุ้ยสะดวกสบายมากเลยอ่ะ
ไม่มีควันเลยอะ
ไม่เราวิธีการทำนะคะแบบหลายคนแบบว่าชอบกินแบบบาร์บีคิวแบบที่มันแบบเนื้อไม่แห้งมากใช่ป่ะเวลาย่างปุ๊บ
เนื้อนุ่มๆอ่ะเออ
นุ่มๆเราก็สามารถใส่น้ำลงไปในถาดด้านล่างได้เลยเวลามันร้อนมันก็จะแบบเพิ่มความไม่ต้องใส่ไปเยอะนะคะใส่เป็นนิดเดียวพอแล้วก็ยัดเข้าไปเหมือนเดิมแบบนี้
แกล้งๆเหรอ
อ๋อมันก็จะเป็นการย่างไอ้น้ำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่ย่างไอ้น้ำย่างเตาเนี่ยแหละ
หยอกเหมือนไอ้นี่ไงพวกเตาอบไอ้น้ำแพงๆอ่ะ
เฮ้ยแล้วปิดฝาแล้วก็เนี่ย
หรูหรามากเลยอ่ะ
อันนี้ตั้งเวลาไว้ใช่ไหม10 นาทีเดี๋ยวมาดูว่าเนื้อหมูจะสมบูรณ์สวยงามขนาดไหน
อืม
ซึ่งการปิดฝาแบบนี้มันจะทำให้บาร์บีคิวของเราเนี่ยสุกทั่วกันแบบเร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยเนี่ยเราก็ตั้งเวลาไว้ปุ๊บใช่ป่ะเราก็เดินไปทำนู่นทำนี่เดินกลับมาดูอีกทีอุ้ยสุกแล้วกินได้เลย เพราะว่ามันหมุน
คือเดินไปตอแหลได้เลย
ใช่อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะหาอะไรทำนะคะนี่ต้องบอกว่า
ระหว่างนี้ทำอะไร
วันนี้เราทำ3เมนูใช่ไหมเราจะมานั่งรอบาร์บีคิวอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้พี่วิขา
ออกไปออกไปออกไป นี่เขาให้ฟอยล์มาแล้วใช่ไหมแล้วเรามีขนมปังแล้ววันนี้ขอเลือกใช้ขนมปังโฮลวีตนะคะจะได้ไม่อ้วน
เออนี่ขนาดใช้โควิดนะเนี่ย
เราก็จะทำการเนี่ยบุขนมปังลงไปในถ้วยแบบนี้
แกน่ากินฉันว่าแววมันมาละ
บุขนมปังลงไปแบบนี้นะคะ
วีแน่ใจนะ
โอ้ยมันหนามากตรงกลางอ่ะ
แน่ใจนะว่าจะอร่อย
เออเลอแต่ว่าถ้วยโฟอยล์นี่คือเขาแถมมาเหรอ
ถ้วยฟอยล์นี่เขาแถมมาเลยค่ะไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาที่ไหน
แฮะ เขาแถมอันนี้มาด้วย
เออ
ตะหลิวตะเหลวนี่ไอถาดอันนี้เขาก็แถมมานะเนี่ยถาดนี้เขาก็แถม
ถาดตัวแม่
ถาดนี้เขาก็แถมเนี่ยถาดนี้เขาก็
คือแถมเยอะมากหมูจืดแน่กูรอลุ้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวอีนี่ชอบบ่นนะ
อะไรก็บอกว่ายังไม่ได้กินมันบ่นได้ถ้ากินแล้วห้ามบ่น
กลับบ้านไปปะ
รู้เขาเจ็บรายการไปเนี่ย
ร้านนี้ไม่รับแขกรับเชิญละ
อุ้ยเรื่องเยอะเยี่ย
เป็น นี่เวลาทำเสร็จเนี่ยนะคือง่ายต่อการล้างเลยนะไม่ติดกระทงกระทะกระเทะอะไรไม่มีนะจ๊ะ
หรอ
อืม
ง่ายมากแล้วเนี่ยตัววัสดุเขาเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่เป็นอันตรายนะ
อุ้ยนี่มาดูมาดูมาดูเร็วมาดูเร็วมาดูเร็วน่ากินมาก
กินหอมอ่ะอุ้ยกุ้งสุกแล้วเปิดฝาให้ดูเลย
ไปหาจานมาสิ
นี่กุ้งกุ้งกุ้งเห็นกุ้งไหมกุ้งสีส้มและหมูหมูหมู หมูมาแล้ว
รำคาญเคี้ยนี่หว่า
เออเออ
ออกไปให้กูอยู่อย่างงี้แกสองคนปะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วจะเสร็จแล้ว
น่ากินมาก
แป้งเลิ
เลิ
ก
ศ
หอมมาก
นี่เสร็จแล้วค่ะ
หุยประสบความมากทุกคนค่ะ
บาร์บีคิวบาร์บีคิวจ้า หวี
น่าอีทมาก
งานลงงานเลี้ยงอะไรใดๆดูดิหวีดูดิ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 
ขอดมหน่อย
ดมนะห้ามกินนะเอแคร์รอคนอื่นบ้าง
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
กุ้งเกิ้งมึงก็กินหมดไปแล้ว
เมนูถัดไปเดี๋ยวเราขออนุญาตอบไข่อบอันนี้ก่อนอบขนมปังก่อน
ว้าว
แต่ไปที่อบขนมปังเนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตใส่น้ำลงมาข้างล่างนิดนึงนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวขนมปังมันจะ แห้ง
เออ เปียกๆอ่ะ
นี่อ่ะ เราก็ขนมปังที่เราบุใส่ฟอยล์ที่เขาให้มาเนี่ย
มัน
วางแม่งไปอย่างนี้เลย
เฮ้ยใช่หรอ
เราก็ทำการเปลี่ยนเป็นโหมด baking นะคะเพราะว่าเราทำการอบ
เออ
นะคะเราขออนุญาตใส่ไข่เหี้ย
วาย
ไข่ดาวเหรอ
ต่อลงไปเลย
เฮ้ยสองฟองเลยเหรอ
โอ้ยใครจะกินหมดน่ะเยอะเกิน
ใส่สาม
<laughs> เออ
คนละฟองไงคนละ
เลิศเกิน
จริงปะเนี่ยถาม
ฟอง สามฟองเลยแล้วเราก็ทำการทำไมนี่ใส่ชีสลงไปข้างหน้า
วายแรงมาก
ใส่ลงไปเลยไม่ต้องหลายขั้นตอนทำง่ายๆไม่ต้องเยอะ
เฮ้ยเมนูนี้ง่ายเกินไปปะ
อีนี่
ใส่แม่งไปให้หมดเลยมันจะได้เยิ้มๆเราก็ทำการปิดฝา
น่ากินมาก
จ
ฮะ
บแล้ว
ง่ายเกิน
ง่ายเกิน
เริ่ม
อ่ะเมนูสุดท้ายสเต็ก
วายแรงมากคุณต้องใช้เวลากันน้อยมากเลยอ่ะ
ใช่ตอนเนี้ย
คือมันไวมากอ่ะ
ไม่ถึงแบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราสามารถได้แบบเกือบ3เมนูแล้ว
เออ เลิศมาก
เลิศเลิศค่ะเลิศเลิศ
แกร้านนี้ทำในบ้านอะ
ทำในบ้านไม่มีควันเลยอาจสังเกตได้ไม่มีควันไม่ได้ตอแหลไม่ได้หยิกหลัง
แต่อันนี้เสร็จแล้วขอกินก่อนเพราะเดี๋ยวชีสจะแข็งตัว
เออแต่ฉันจะกินอันนี้
เออไม่มีควันจริงด้วย
อันนี้เน่ๆขอชีสนี้ก่อนมา
ทั้งชีสทั้งไข่อ่ะวายแรงมากน่าอีทมากเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อุ๊ยน่าอีจริงน่าอีจริง
อืม
ออกกินคนเดียวเลยเอาช้อนส้อมมาคนเดียว
เออ
อ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
อีหยกตัวไหลอ่ะ <laughs> เลิศอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยนั่นไงนั่นไง
แล้วอร่อยไหมหรือว่าเอา
มันจะไปอร่อยอะไรไม่มีรสชาติอะไรเลย
ฝาเขียวหน่อย
อร่อย
อร่อยจากอะไรไม่ได้ปรุงอะไรเลย
อะไรอ่ะเออ มีคน
อร่อยเพราะชีสอร่อยมาก อร่อยมากเลย
เออฉันกินนี่บาร์บีคิวบาร์บีคิวน่ากินมาก นะคะ อืม
เฮ้ยอร่อย ชีสเยิ้มแบบอร่อยอ่ะ
ก็คือเรียกได้ว่าสายชีสเนี่ยก็คือทำเมนูเนี้ยอร่อยแน่นอน
หมูสุกปะ
อุ้ยดูดิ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  กินคนเดียวไม่แบ่งใคร
อุ๊ย บาร์บีคิวอร่อยมาก
เน้นหมูเน้นมันแหละ
หมูคือกรอบนอกนุ่มในแกลองดูนะมันจะเป็น texture ใหม่ๆ
กรอบนอกนุ่มไหน
เห็นไหม หมูกรอบนอกนุ่มในค่ะอีดอกจริงๆ
อร่อยอ่ะ อันนี้ไม่ตอแหล
ไหนลองชีสหน่อยเต๊ะอร่อยนักหนา
แกบาร์บีคิวอร่อยอ่ะ ได้ไหม ไม่ต้องไปเสียตังค์นะ300-400นั่นเนี่ยปกติอ่ะ
อืม
ทำเองที่บ้านได้
ใช่
ขอกินบาร์บีคิวบ้างดิโหน่ากินขนาดนี้ทำไมไม่แบ่งกันเลย
บาร์บีคิวอร่อยมากฉันเตือนแล้วนะ
พริกเผ็ดอ่ะ โอ้ยเผ็ดมากเลย แต่หมูอร่อย นี่สีแดงๆนี่น้ำซอสปะ
ซอส
คนหูเลย
อร่อยอ่ะ
อ่ะเพื่อยัง
สเต็กอร่อย
อร่อยมาก
บาร์บีคิวค่ะสเต็กอยู่ในนี้
บาร์บีคิว เออกรอบนอกเหนียวข้างในอร่อยหรือว่าวันนี้อาจจะเป็นเทปแรกที่แบบกินไปไม่มีใครบ่น
เพราะอร่อยไง
อร่อย
แล้วง่าย
แล้วมัน
ไม่จะบอกว่าที่ไม่บอกอะไรปะมันเป็นอาหารแบบกึ่งกึ่งฝรั่ง ดังนั้นเนี่ยอาหารพวกฝรั่งมันไม่ได้แซ่บแบบบ้านเราอ่ะ
ไม่ต้องปรุงเยอะ ใช
อาหารบ้าน่เรามันยิ่งแซ่บยิ่งเผ็ดมันต้องยิ่งเมาอ่ะเนอะไหม
อันนี้ไม่ต้องปรุงเยอะแค่เกลือน้ำตาลพริกไทยแค่นี้
อืม
แต่อันนี้อร่อยจริง
ขนมปังไข่ชีสมีแค่เนี้ยอันเนี้ยเมนูเนี้ย
ไม่ต้องปรุงเลยอะ
อันนี้ก็ซื้อชีสสำเร็จรูปอาราลี่มาก็ได้ที่มันแบบมีแบบ เชดดาร์ผสมกับ
มีอะไร
ที่ mix มาให้แล้ว
mix มาให้แล้วที่แบบมันเป็นแบบมอสซาเรลล่ากับเชดดาร์รวมกันอะ
วิเมื่อกี้จะได้แล้วเอาเร็วๆวิ ฝาถอดได้ประกอบได้อะไรได้ง่ายนิดเดียว
ฝาถอดได้เวอร์เจ้
เลิศด่าเจ้
อุ้ยเราทำแบบนี้ได้เลยเหรอ
ทำได้เลยเพราะว่าเราทำกันย่างรวมกันได้
อุ้ย น่าอีสเกินละไม่ติดกระทะเลยเหรอวิ
ไม่ติดเลยร่อนมาก
แต่ฉันว่ากุ้งอร่อยก็ต้องให้กุ้ง
กุ้งอะมาก
ดูดิกรอบมากเคี้ยวห่างกุ้งเลยเหรอ อร่อยมากนะกุ้งอ่ะ
เย้ นี่สเต็ก
วายแรงมาก
สดๆเลยค่ะสดๆเลยค่ะน่าอีสแมน่าอีส
โอ้ยน่าอีส
น่าอีส
แม
มาก
มาก
เย
มา
้
สเต็กได้แล้ว
ขออนุญาตผ่า ให้ทานเลยเพราะว่าจะได้ไม่ยาก
เล
น้ำลายสอิอ่ะ
ศมาก
แก
แห้งแกร่ง
อุ้ยนุ่มมาก
อุ้ยเนื้อนุ่มมากนะเอาว่าก็ว่านะ
อุ้ยเหมือนพวกเนื้อหมักนมอ่ะ
ใช่นี่
อันนี้ไม่
อันนี้แค่หมักแค่เกลือ
ไอแคร์ชิ้นแรกคนแรกเลยเหรอ
เออนี่ไงจิ้มเวอร์
กินน้ำก่อนกินน้ำเยอะจะได้ไม่แค้นคอ
ชิ้นที่สองของน้องแนน
อืม
นุ่มไหมนุ่มเนาะ
นุ่มนุ่มจริงๆแบบไม่ตอแหลเลยอ่ะ
นี่ดูควันคนหน่อย
นุ่มจริง
น่าอีสุดๆ
น่าอีสมากน่าอีสมาก
ๆอ๋อไม่จิ้มเหรอ
เออให้มันดูฉ่ำๆหน่อย
แต่อร่อย อีวิปรุงอร่อยนะ
กูไม่ได้ปรุงอะไรเลยค่ะ
มึงใส่เกลือใส่พริกไทย
แค่นั้นอร่อยจริงหรือเปล่าแกชอบอวยอ่ะเทปนี้กินไปแล้วอวย
คืออะไรปะสเต็กลุงหนวด
อืม ใช่
แต่ทำเองได้ที่บ้านไอ้อาจจะน่านะสเต็กลุงหนวด
อร่อยจริงอยากให้ลองชิมชิมหน่อยเถอะ มันไม่แย่นะ
อันดับแรกหอม
ต้องจิ้มมันด้วยอ่ะลอง อร่อยเลย อร่อยเลยกับคุณลีดเลย
อยากให้คุณหลิดได้ชิมอ่ะ
คุณลีดก็ด่าเลยสิให้เขาจิ้มอ่ะยิงเองแหละในครอบครัวกำลังดี
อร่อย
ถือว่าถ้ากินเองในครอบครัวก็ถือว่าได้นะเลิศนะ
อร่อย
ไป feeling อะไรไหมเพื่อนมาบ้านกับปาร์ตี้เล็ก
ค่ะ
อืม
ๆเหมือนวันนี้ไอ้แคร์ลมพัดมาให้มากิน
อืม
ลมพัดลมอะไรไม่รู้พัดมา
พาราโด
โอ้โห
มา
เอาวันนี้ถือว่าอร่อยมากๆทุกคนค่ะ
อันนี้ชอบเมนูไหนที่สุดจากเมนูนี้
สเต็ก
ฉันชอบไข่เมนูขนมปังไข่อบ
พี่เวีย
ฉันชอบบาร์บีคิวเพราะว่าฉันชอบกินแบบย่างๆอยู่แล้ว
ไอ้ว่าเดี๋ยวซื้อของขวัญเป็น TJean ให้แล้วก็ไปนั่งทำกันเลย3เมนูก็กินกันได้ทั้งวันทั้งคืนชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านแล้วก็แบบไร้ควันได้เลยนะจ๊ะ
และถ้าใครที่อยากได้เตาบาร์บีคิวไฟฟ้า multifunctional
จัดด่วนเพราะเขามีโปรโมชั่นอยู่เพียงคุณนะคะซื้อเตาตั้งแต่วันที่ 11 นะคะจนถึงวันที่ 14 ธันวาคมนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะเหลือเพียงแค่ 1,999 บาทนะคะจัดส่งฟรีถึงบ้านเลยภายใน 3 วันรับประกัน 1 ปี
เย
เลิ้ ก
ก็คือเรียกได้ว่าเหมาะมากสำหรับช่วงนี้เทศกาลปีใหม่เนาะซื้อไปฝากของขวัญของอะไรเนาะ
โอ้ช่วยเอา ไปจับฉลากคุ้ม
เหมาะเหม่งมาก
ลูกค้า5ท่านแรกนะคะที่สั่งซื้อตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 14 ธันวาคมนี้นะคะรับไปเลยนะคะกระทะฟรีเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 เซนเลยนะ
ว้ายใหญ่มาก
แกแถมฟรีเลย
ใช่แถมฟรีไปเลย5ท่านแรกเท่านั้นด้วย
โอ้โห และถ้าเกิดใครนะคะเข้าไปสั่งซื้อนะคะทางแบรนด์TJean นะคะทางช่องทาง Shopee หรือ Lazada นะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ได้นะคะรับส่วนลดไปเลยสูงสุดถึง
50%
อุ้ยเยอะมาก
50% แอบกระซิบบอกว่าวันที่ 11 จนถึงวันที่ 14 ธันวาคมนี้คือโปรโมชั่นเขาแน่นมากเพื่อคุณช็อปไปแล้วเนี่ยก็ยังได้ของสัมมนาคุณอีกเยอะแยะมากมายรีบไปช้อปปิ้งกันนะคะเดี๋ยวแนนแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะคะหรือว่าตรงคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะคืนนี้เหลือ
โหเครื่องนี้จะเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
1,999 บาทจ้ะไงใครชอบคลิปกินไปอย่าบ่นก็ฝากไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะมามอยกันนะคะแล้วก็ใครอยากให้เอแคมาชิมอีกนะคะก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามานะคะเอแคค่าตัวแพงนานๆมาทีละกันเนาะ
5,000
ไปละบาย
บาย